หวังกินข้าววัดนะดิหลวงพี่
โอ้ บาปไหมเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
บวชนี่หลวงพี่หวังอะไรเหรอครับ
หวังให้จิตใจสงบ
หวังสีกาปะเนี่ย
อ๋อ
หวังรักสีกาปะเนี่ยหลวงพี่
ไอ้พวกบาปหนา
หลวงพี่เข้ามาทางธรรมเพื่อที่เราจะได้ปล่อยวางทางโลก
ต่อให้หลวงพี่จะปล่อยวางแต่หลวงพี่ปล่อยใจจากเขาไม่ได้หรอกหลวงพี่ ถ้าเกมนี้เสียดาวผมก็ไม่ใส่บาตรอ่ะผมแบบเอาน้ำร้อนไปสาดใส่ถนนให้หลวงพี่เดินมาเหยียบอ่ะ
กวนตีนขมับแม่ง
อ๋อเล่นเล่นโยมเล่นเล่นเล่น
สวยสวยหลวงพี่สวยหลวงพี่ทำดีหลวงพี่สวย
มาดิมาดิ ไว้กับหลวงพี่ปะล่ะไว้กับหลวงพี่ปะล่ะ
ผมมาแล้วครับ
ไว้กับหลวงพี่ปะล่ะเอ้าโยม
โดยเวอร์จัด
เนี่ยมาล็อกให้หลวงพี่เลย
ขอโทษครับเมื่อกี้ผมไม่มีอันติ
หลวงพี่ซื้อรหัสเข้ามาเฮ้ยโยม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 
โอ้หลวงพี่กูแหลมว่ะเหี้ยหลวงพี่กูแหลม
เออไม่ได้แหลมนะมันจ้าเอออกมาเลยน่าน่าน่าโยมแหลมแล้วนะโยมแหลมแล้วนะ โยมนาน
หลวงพี่กินท่อมปะเนี่ย
คู่นี้ก็มีเรื่องกันละ
โอ้ยหลวงพี่ขวด
โอ้ย
เอ้ยโยมขาดเรืออะไรโยม
ขาดบุญกุศลครับหลวงพี่
โอ้อันนี้มันต้องทำเองนะ
หลวงพี่ส่งให้ผมไม่ได้หรอครับเดี๋ยวผมโอนเงินให้
โอ้ ไปทางธุรกิจซะแล้วมันใช่ไหมเนี่ย
นิดนึงครับหลวงพี่หลวงพี่ถนัดอะไรครับหลวงพี่
ได้หมดหลวงพี่ได้หมด
งานเล่นหลวงพี่เล่นเลนขอบนะหลวงพี่
เรียนในขอบโยม
เอากึ่งขอบก็ได้พี่ข้างๆมังกรอ่ะเล่นเลนนั้นแหละหลวงพี่
โอ้เรียนไหนเนาะหลวงพี่งงใหญ่เลย
มันเป็นเลนที่แบบ
ครับครับ
เลนที่6อ่ะหลวงพี่
มันมีห้าไม่ใช่เหรอโยม
อ๋อมันมี5โอเคโอเคกดเลยครับหลวงพี่ถ้าหลวงพี่เล่นถนัดอันไหนก็กดอันนั้นแหละ
เหลืออะไรขาดเหลืออะไรหลวงพี่จัดการเอง
เล่นไรคนห้าเล่นไรขาดบุญกุศลจากหลวงพี่ครับคนห้า
โอ้หลวงพี่ไม่มีเข้ามาทางธรรมก็หวังมาได้บุญนี่แหละโยมไหม
หวังกินข้าววัดนะดิหลวงพี่
โอ้ บาปไหมเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
โอ้ยหยอกเล่นหลวงพี่ผมหยอกเล่นเฉยๆครับ
ห้องแผ่เมตตาด้วยนะ
หลวงพี่
เอาเด้อ
บวชนี่หลวงพี่หวังอะไรเหรอครับ
หวังให้จิตใจสงบ
หวังสีกาปะเนี่ย
อ๋อ
หวังรักสีกาปะเนี่ยหลวงพี่
ไอ้พวกบาปหนา
เอาเลย
บาปหลวงพี่พูดอย่างเงี้ยหลวงพี่บาป
หลวงพี่เข้ามาทางธรรมเพื่อที่เราจะได้ปล่อยวางทางโลก
ต่อให้หลวงพี่จะปล่อยวางแต่หลวงพี่ปล่อยใจจากเขาไม่ได้หรอกหลวงพี่
อ๋อขับคมมาซะงั้นขาดเรืออะไรเนาะ
มันก็ป่ากับ offlane อ่ะแย่งกันเลยครับหลวงพี่
หลวงพี่ไม่ชอบแย่งแล้วแต่โยมเลย
พูดเอาเท่อีกแล้วเอาช็อต TikTok วะเนี่ยหลวงพี่พี่มาเล่นเทลนะหลวงพี่
จัดไปโยม
เล่นไม่ดีผมไม่ไปบินไปใส่บาตรนะผมบอกงี้แน่
อ๋อหลวงพี่ว่าจะมาเล่นพอหอมปากหอมคอแล้วเนี่ย
ผมก็บอกไปแล้วหลวงพี่ถ้าเกมนี้เสียดาวผมก็ไม่ใส่บาตรอ่ะผมแบบเอาน้ำร้อนไปสาดใส่ถนนให้หลวงพี่เดินมาเหยียบอ่ะ
กวนตีนขมับแม่ง
อ๋อบาปไหมเนี่ยโยม
ก็หยอกเล่นให้หลวงพี่แบบคลายเครียดไงเผื่อหลวงพี่แบบ
อืม
สวดมนต์แล้ว
พี่ไม่เครียดหรอกโยมเอ้ย
ใช่หรอ
ใช่
ไม่ใช่บวชอยู่ไปคุยกับสาวนะหลวงพี่
อืมสาวที่ไหน
แน่
คุยได้แต่เราไปล่วงเกินเขาอะไรไม่ได้
เนี่ยจะไปแอบมีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ย
โอ้ มันไม่ดีนะโยมพูดแบบนี้มันไม่ดี
ทำไมหายาผมมันเบาจังวะพาณิชย์ผม600ไอ้เหี้ย
เล่นไปเล่นไป
ไป
กันให้ได้เพื่อเอลสูยิง
โยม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  เอาไหมเนี่ย
แต่มาล่าหลายอยู่
ไปอ่ะโอ้
เดี๋ยวหลวงพี่ช่วยฟาร์มนะโยม
ได้เลยครับหลวงพี่
จะช่วยกันฟาร์มนะจะได้หมดป่าเร็ว
แต่ไม่จำเป็นก็ได้นะหลวงพี่ผมฟาร์มได้ผมฟาร์มไหว
โดดได้ไปยังลาด
ๆจะได้หมดป่าเร็วๆไงโยมจะได้ออกมาช่วยกัน
เลยหลวงพี่ไฟเลย
ไปเลยละโยม มาดิมาดิ
ลามสวยครับ ก่อนต่อเลยไหมหลวงพี่
ได้เลยโยมมังกรได้มังกรได้
มีตัวยืนแล้วเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ เฮ้ยมึงไม่มีใครมากันให้กูเลยวะอะไรวะ
อะไรมันแหลม
อ๋อเล่นเล่นโยมเล่นเล่นเล่น
สวยสวยหลวงพี่สวยหลวงพี่ทำดีหลวงพี่สวย
อ่า
แค่นั้นแหละโยม
แบบนี้ผมไปใส่บาตรทุกวันแน่เลยหลวงพี่
กับข้าวอร่อยอร่อยเลยนะ
ฝนปลาหลวงพี่รู้จักฝนปลาไหม
ฝนปลา
ฝากพี่ใหญ่ฝากพี่เลยปลาตายอยู่
ดีกว่า
อะไรฝนปลาหลวงพี่ไม่เข้าใจ หลวงพี่ชอบกินแกงกะทิ
เขามาแน่ๆวิลาวิลาเขาไม่แน่
ลูกพี่ลูกหลวงพี่รู้จักแกงผักขี้เหล็กไหม
เดี๋ยวผมตัดเลย
โอ้ยของชอบหลวงพี่ดิขมเป็นแรดสักหน่อยโอ้ย
เข้าละเข้าละ เดี๋ยวผมรับให้ผมรับ
โอ้ หลวงพี่เลือกฉันเนี่ยบาปนะหลวงพี่
ไม่ไป
เอา พี่ไม่เลือกฉัน พี่กินได้หมดเลย
โอ้
แหมว่าสิมาเอาไอ้เหี้ยเสียซ้ำ
เดี๋ยว
ด่านนี่ก็มาว่างแล้วมาว่างแถบใส่ผม ยืนวาบอยู่ แล้วมาว่างแถบใส่ผม
5 นาที
โยมมาเลี้ยงหลวงพี่นะ
นี้ผมเกิด
เอาโดดเข้าไปโยม
วิอีกนิดเดียวครับ
เลือดหลวงพี่ไม่พร้อมวะเดี๋ยวช่วยโยมฟาร์มปลาก่อน
ไม่ต้องเป็นไรไม่เป็นไรผมฟาร์มไหวผมฟาร์มไหวได้
จะได้ออกมาแก๊งกันเร็วๆ
เอ้ย
อ่ะ slow แล้วหลวงพี่ slow แล้ว
อ้าวไอ้ที่ลำติดขื่อโอ้
พูดเพราะๆพูดกันเพราะๆโยม
แม่บ้านแตกบ้านแตกยังไงก็แตก เข้าป่าด้วยเข้าป่าด้วยหลวงพี่
ไปเลยไปเลยโยมเอาใส่สุดนะใส่สุดนะ ซอยซอย
หลวงพี่บีด้าไม่มีจุ๊บแล้วหลวงพี่
หลวงพี่อันตีให้นะโดนนะ
ว้าย โอ้ยแบบนี้ผมบิณฑบาตเอ้ยผมใส่บาตรทุกวัน
โอ้
ครับเฮ้ยบนไหวไหมเนี่ยเพื่อน ไม่ไหวบอกผมนะเดี๋ยวผมไปเติม
เจ็บนะเจ็บนะโยม หลวงพี่ยิงหลวงพี่ยิง
สวย
นิ่มไหมโยม
บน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 
ไม่แตกไม่แตกโยมหลวงพี่เอากลางก่อน มาดิมาดิ ไว้กับหลวงพี่ปะล่ะไว้กับหลวงพี่ปะล่ะ
ผมมาแล้ว
ไว้กับหลวงพี่ปะล่ะเอ้าโยม
โรยเวอร์จัด
เนี่ยมาล็อกให้หลวงพี่เลย
ขอโทษครับเมื่อกี้ผมไม่มีอันติ
หลวงพี่ฝากเคลียร์บนด้วย
โอ้ยหลวงพี่ยังไม่เกิดเลยโยม
แต่เกิดมาก็ฝากเคลียร์ด้วย
อ๋อได้ได้ได้โยมมีวาร์ปไหม
มีครับมี
มีหลวงพี่ไม่ดูมุมบนซ้ายอ่ะหลวงพี่เห็นเขียวๆป่ะเนี่ย
อ๋อเอาวาร์ปมาวาร์ปมาโยมด่วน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  โอ้สวยสวยสวย โอ้เขียวเขียวนี่บอกอันตีเหรอโยม
ใช่ เลยดูบนเลย
หลวงพี่เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
พี่ขึ้นสู่พีมเลยนะผมยังไม่เคยขึ้นเลยนะ
เอาหลวงพี่ซื้อรหัสเข้ามาอุ้ยโยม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 
โอ้หลวงพี่กูแหลมว่ะเหี้ยหลวงพี่กูแหลม
เออไม่ได้แหลมนะมันจ้าเอออกมาเลยน่าน่าน่าโยมแหลมแล้วนะโยมแหลมแล้วนะ โยมนาน
อย่าแอคคิวสึ
โยมแหลมละ
ทีหลวงพี่พอดีผมตึงเกิน
ไล่บนขึ้นไหมโยม
ไล่ได้เหรอหลวงพี่
ได้ดิเนี่ยไล่คลิปเข้าเนี่ย มีล็อกอะหลวงพี่ไม่กลัวนะ
แม่นี่มันหลีอยู่นี่ตอนนี้อีห่านี่
เฮ้ยเทนหมดเทน skill หมดเทน skill หมด
สวยโยม
เนี่ยเอาเทนต่อเพื่อน
ตาลายเลยหลวงพี่เมื่อกี้ จักอะไรเป็นอะไร
กลางคลิปเขาแล้วสู
ซอยเอาซอยเอาเลยนะหลวงพี่
มันเกิดแล้วหลวงพี่
ล่างได้ไหมโยม ตายนะ
ตายตายหลวงพี่ยังไงก็ไม่รอด
เออเออเออ
จับเป็นอย่างว่ามันน่าจับเนี่ย
ไหวกับหลวงพี่ปะล่ะไหวกับหลวงพี่ปะล่ะ โอ้จะตายจะตายจะตาย จบ
สวย
จบเลยละโยม เอาเขายอมแพ้เลยโยม
หลวงพี่ฮายาฟาร์มเป็น ฮายาฟาร์มตึงก็หลวงพี่
ตึงตึงเปียเลยโยม
แหมผมบอกแล้วผมไปใส่บาตรทุกวัน
กับข้าวอร่อยอร่อยนะนะโยม
ปลาทูอ่ะเข่งนึงอ่ะ
โอ้มาถวายแมวที่วัดเหรอเข่งหนึ่ง
เฮ้ยหลวงพี่เกินไปหลวงพี่บาป
ช่วยสัตว์บาปตรงไหนโยม
กดต่อไหมหลวงพี่กดต่อไหมเนี่ยกดต่อไหม
ต่อเลยโยมกำลังมาเลยดาวกำลังมาเลย
ดาวไหลดาวไหลหลวงพี่กินท่อมปะเนี่ย
เฮ้ยท่อมไหนกินกระท่อมมันเหรอ หลวงพี่กินไม่เป็นกระท่อมมันก็อยู่ที่นาดีๆไปกินมันทำไม
เนี่ยไปเวคนตีนอย่างเงี้ยระวังนะหลวงพี่เดินอยู่ดีๆถือบาตรระวังบาตรร่วงนะ
เป็นไรล่ะโยม
โดนผมสะกิดขาไง
อ้าวพูดนี้ก็มีเรื่องละ
ไม่เป็นไรผมไม่สู้หรอกใส่สบงแล้วทรงพลังผมไม่สู้